บทสาธยายธรรม เรื่องอาฬวิกาสูตร เมื่ออาฬวิกาภิกขุณีรู้เท่าทันมารยาของพญามาร เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในทางออกจากโลกทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทสังยุตใหม่ คือ ภิกขุณีสังยุต สังยุตที่ว่าด้วยเรื่องราวการผจญมารของเหล่าภิกขุณี ผู้เป็นอริยสาวิกา ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งสังยุตนี้มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและปัญญาอันเฉียบแหลมของท่านอาฬวิกาภิกขุณี ที่สามารถตอบโต้คำล่อลวงของพญามารได้อย่างองอาจและทรงพลัง พระสูตรนี้มีชื่อว่าอาฬวิกาสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าอา ละ วิ กา เป็นนามของพระภิกขุณีรูปหนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว อาฬวิกาสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องอาฬวิกาภิกขุณี หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงชัยชนะของปัญญาเหนือมารยา ในขณะที่พญามารพยายามจะล่อลวงให้ภิกขุณีละทิ้งความเพียรและหันกลับไปเสพสุขในกาม แต่ท่านอาฬวิกาภิกขุณี ได้ใช้ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาธรรม เป็นอาวุธในการตอบโต้ โดยชี้ให้เห็นโทษของกามว่าเปรียบประดุจหอกและหลาว และยืนยันว่าทางออกจากโลกนั้นมีอยู่จริง ซึ่งท่านได้สัมผัสแล้วด้วยปัญญาของท่านเอง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในวันหนึ่ง ท่านอาฬวิกาภิกขุณี หลังจากกลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็ได้เดินทางไปยังป่าอันทวัน เพื่อแสวงหาความสงัดวิเวก ณ บัดนั้นเอง พญามารผู้มีใจบาป ได้ดำริที่จะทำให้ท่านบังเกิดความกลัว และละทิ้งความเพียร จึงได้ปรากฏกายขึ้นแล้วกล่าวคาถาขึ้นว่า ทางออกจากโลกนี้ไม่มี ท่านจะทำอะไรด้วยความสงัดวิเวกเล่า จงบริโภคกามคุณอันน่ารื่นรมเถิด ท่านจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนใจในภายหลัง คำพูดของมารนี้เป็นการล่อลวงด้วยตรรกะที่บิดเบือน โดยอ้างว่านิพพานไม่มีจริง และการเสพกามคือความสุขที่แท้จริง เมื่อได้สดับดังนั้น ท่านอาฬวิกาภิกขุนีก็ได้เกิดความคิดขึ้นว่า นี่เป็นเสียงของใครหนอ มนุษย์หรืออมนุษย์ จากนั้นท่านก็ได้ใช้ปัญญาพิจารณาและรู้เท่าทันได้ว่า นี่คือพญามารมาเพื่อจะทำให้เราหวาดกลัวและละทิ้งความเพียร เมื่อรู้เท่าทันเช่นนั้นแล้ว ท่านจึงได้กล่าวคาถาตอบโต้ไปว่า ทางออกจากโลกมีอยู่ ซึ่งเราได้สัมผัสดีแล้วด้วยปัญญา ดูก่อนผู้มีใจบาป ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของผู้ประมาท ท่านย่อมไม่รู้จักหนทางนั้น กามทั้งหลายเปรียบประดุจหอกและหลาว ขันธ์ทั้งหลายเป็นที่สับฟันของกามเหล่านั้น สิ่งที่ท่านเรียกว่าความยินดีในกามนั้น บัดนี้ได้กลายเป็นความไม่ยินดีสำหรับเราไปแล้ว คำกล่าวของท่านอาฬวิกาภิกขุนีนั้น คือการประกาศชัยชนะโดยสมบูรณ์ บาลีว่า อัตถินิสรณังโลเก แปลว่า ทางออกจากโลกมีอยู่ นี้เป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของพระนิพพาน บาลีว่า ปัญญาเมสุภุสิตัง แปลว่า ซึ่งเราได้สัมผัสดีแล้วด้วยปัญญา นี้เป็นการยืนยันด้วยประสบการณ์ตรง บาลีว่า สตีสูลมุปากามา แปลว่า กามทั้งหลายเปรียบประดุจหอกและหลาว นี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงโทษของกาม บาลีว่า อรติไมหังสาอาหุ แปลว่า บัดนี้ได้กลายเป็นความไม่ยินดีสำหรับเราไปแล้ว นี้เป็นการแสดงถึงความสิ้นราคะโดยสิ้นเชิง เมื่อพญามารได้สดับดังนั้น ก็ได้ตระหนักว่า อาฬวิกาภิกขุณีรู้จักเราเสียแล้ว จึงได้บังเกิดความทุกข์โทมนัส และได้อันตรธานหายไปณที่นั้นเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการต่อสู้กับกิเลส ขอให้เราจงอย่าได้หลงเชื่อคำล่อลวงของมารภายใน ที่มักจะคอยกระซิบให้เราละทิ้งความเพียร และหันกลับไปหาความสุขทางโลก แต่จงใช้ปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรม และโยนิโสมนสิการ มาเป็นเครื่องพิจารณาให้เห็นโทษภัยของกามคุณ และจงมีความมั่นใจเถิดว่า ทางออกจากโลกนั้นมีอยู่จริง เมื่อเรามีความเพียรที่ไม่ย่อหย่อน เราก็จะสามารถสัมผัสทางนั้นได้ด้วยปัญญาของเราเอง ดุจท่านอาฬวิกาภิกขุณี เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้